เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยวมื้อนี้กูเลี้ยงเองนะ ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้พวกนั้นมันคุ้นๆ นะ พวกมึงมาทำอะไรที่นี่วะ มากินข้าวไงวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ แล้วมึงมาทำอะไรถิ่นกู ฮะ อยากมากินข้าวโว้ย อีกอย่างอยากโดนส้นตีนนะ มีปัญหาไหม เรียกหัวหน้ามึงมาสิ เดี๋ยวมึงจะเจอกูแน่ไอ้พวกกนก ไอ้เอก มึงมาตัวต่อตัวกับกูเลยดีกว่า ก็มาสิวะ ไอ้เค มึงหาเรื่องกูเหรอ เออ มึงไงผมแดง ใส่เดี่ยวแม่งเลยไหมวะ เอาเลย ป่ะ ไอ้เก่ง เข้าร้านนี้แหละ เฮ้ย มึงมายืนอะไรกันตรงนี้ มึงมาทำอะไรถิ่นกู ฮะ ไอเอกบุรณะ มากินข้าวไงวะ แล้วกูก็มานั่งรอแก้แค้นมึงด้วย งั้นมาใส่เดี่ยวด้านนอกกันไหม ได้ มาเลยสัตว์ เรียกพวกมึงมาด้วย ได้ พวกมึงบอกแล้วนะ เจอกู กนกโว้ย กนกโว้ย กนกบูโว้ย บูโว้ย มาเลยไอเอก เจอกูแน่ไอที มาเลย ล็อกน้องมึงจะได้โดนคนแรก งั้นเหรอวะ ก็มาสิวะ เออ กูพูดจริง เดี๋ยวมึงเจอแน่ เออ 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 อะ เหลือแต่มึงละไอเอก มาเลย เออ เจอกูแน่ ไอเคบู ได้ มึงพูดแล้วนะ ไอเก่ง ใช่ เฮ้ย เพื่อน เป็นไงบ้างวะ สบายดีเว้ย แล้วมึงอะ ไอ้นุย เออ กูสบายดี แต่ว่าตอนนี้ มันจะไอ้นี่กูแล้ว บีบหน้ากูแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ดิ มันจัดข้าวกูแล้ว มันเหมือนที่บอกไว้เลย ไอเอก เฮ้ย เสียงอะไรวะ หยุดนะคะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ วางดาบลงนะคะ ผู้หนุ่ม ผมไม่วางหรอก เพราะไอ้พวกนี้มันทำกับครอบครัวผม งั้นคุณก็ต้องโดนยิงนะคะ เฮ้ยลูกพี่เป็นอะไรไหม เฮ้ยพี่ที ไม่นะคุณตำรวจ ใช่ค่ะ ที่คุณคิดไว้เลย